เรื่องกินมันเรื่องใหญ่นะ โดยเฉพาะการทำอาหารไทยเนี่ยเราจะต้องใส่ใจเข้าไปในทุกๆจาน อาหารไทยที่ไม่มีคนรู้จัก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรสชาติแม้กระทั่งชื่อ อีกไม่นาน มันก็คงจะหายไป
เราอยากเห็นคนรุ่นใหม่ที่หวงแหนและรักอาหารไทย
ที่กำลังคัดเลือกเข้ามาฝนก็เห็นคนเก่งนะคะ
ลูกลองไปคิดดูนะว่าจะทำไงให้เชฟรุ่นใหม่ๆเนี่ยเข้าถึงความเป็นเราให้มากที่สุด
หนูตั้งใจที่จะเป็นเชฟหญิงที่เก่งของที่นี่ค่ะ
ก่อนที่ผมจะรับงานนะครับ ผมให้ความสำคัญกับทุกคน
ที่ร้านเรานี่เราปรุงอาหารไทยด้วยรสชาติของความเป็นอาหารไทยแท้ เราจะไม่ยอมให้ใครมาเปลี่ยนแปลงรสชาติของเราเป็นอันขาด
งั้นก็แสดงว่าจะไม่ยอมรับความคิดคนรุ่นใหม่ และจะไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงเลยใช่ไหมครับ
อาหารไทยของฉันมันดั้งเดิม มันต้องเป็นไทย
ขอให้รักษาอาหารไทยไว้ด้วยนะทุกคน รักและภูมิใจต่อไป
มันก็เหมือนการวาดรูปเรากำลังสร้างงานศิลปะเลยนะเว้ย
ขอให้ตั้งใจทำซื่อสัตย์และก็ใส่ใจ นี่แหละคือเสน่ห์ของอาหารไทย
พริกขี้หนูสดสีแดง 7 เม็ดพริกขี้หนูแห้ง 9 เม็ดตะไคร้ซอยบางๆ 2 ช้อนโต๊ะรากผักชีหั่นฝอย 1 ช้อนชา
พริกชี้ฟ้าแดงหั่นฉลับพริกชี้ฟ้าเขียวหั่นฉลับใบมะกรูดฉีกหยาบๆใบกะเพราเด็ดเป็นใบๆสิ่งนี้คือ
อาหารไทยที่แท้จริงเนี่ยมันเป็นยังไงอะครับ
มันเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคนที่จะต้องปรุงอาหารไทยให้รสชาตินั้นเป็นไทย